ใส่ยังไงวะ เอ๊ะ ลองอีกข้างสิ อ่า ได้แล้ว อ่า อันนี้น่าจะเหมาะกับเรา ลองใส่สิ เอ เอ ใส่ยังไงวะ ไม่น่าจะใช่ อันนี้แหละ แม่จะแย่งหนูทำไม แม่ดูนะ นี่ มันข้างขวา เดี๋ยวหนูจะใส่ให้ดู ฮึบ อีกนิด อ่า ได้แล้ว สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะแม่ ไหนลองข้างสิ หนูลืมไป แม่ดูสิ เห็นไหม เอาเอาออกไป แม่ไม่เคยดูหนังเรื่องซินเดอเรลล่าเหรอ มีรถฟักทองมารับด้วย เขาต้องใส่รองเท้าข้างเดียว แม่นี่ไม่รู้อะไรเลย